สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับAJ Boon family จะพาเพื่อนๆมาทำกินง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู ผักกาดขาวซ่อนรักนะคะ ค่ะมีวัตถุดิบอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะค่ะ ก็จะมีผักกาดขาวนะคะ มีไก่สับนะคะที่เราบดสับเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว สามเกลอนะคะ ก็จะมี รากผักชี พริกไทยกระเทียมนะคะ วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็โบโรน่านะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มสุกี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาติดเตานะคะ เพื่อที่เราจะนำผักกาดขาวของเรามาลวกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะหยอกเกลือลงไปสักเล็กน้อยนะคะ สักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ผักของเราสีสันสวยงามนะคะ ให้มันดูเขียวนะคะ ค่ะ เราได้หั่นนะคะ เอาตรงนี้มันออกนะคะ แล้วเราก็แกะออกนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะออกแล้วเราก็จะเอาไปล้างนะคะ แล้วก็จะเอาไปลวกนะคะ น้ำที่เราตั้งไว้นะคะ ค่ะ ก็จะแกะจนหมดนะคะ แล้วเราก็จะเอาผักของเราไปลวกนะคะ ค่ะ ผักของเราได้ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำผักของเรามาลวกเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เราไม่ต้องลวกให้สุกมากนะคะ เพียงแค่ว่าให้มัน สลดลงไป นิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ง่ายต่อการห่อนะคะ ได้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ ค่ะ เราจะแช่ไว้ในน้ำเย็นเลยนะคะ เราจะทำไปจนเสร็จนะคะ ค่ะ ผักของเราได้ลวกได้เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เราจะเอาขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ปรุงไก่ของเราเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงเนื้อไก่ของเรากันเลยนะคะ มาปรุงชูรักของเราเลยนะคะ เพราะว่าผักกาดขาวซ่อนรักหรือว่า ชูซ่อนรักนะคะ ค่ะ ไม่พูดเยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ค่ะ เอาเนื้อไก่ลงมาเลยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ 3 เกลอของเราค่ะ โบโรน่านะคะ เนื้อสัตว์นี่แล้วแต่เราชอบนะคะ เราชอบเป็นกุ้งก็ได้นะคะ เป็นหมูก็ได้ค่ะ แล้วแต่เรานะคะ วุ้นเส้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราคลุกเข้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ค่ะ ได้เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำ ส่วนผสมที่เรา เนื้อไก่ของเราไปห่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วแต่ขนาดที่เราชอบนะคะ เราชอบใหญ่ชอบเล็กแล้วแต่เรานะคะ ค่ะ เราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ พักไว้นะคะ แล้วก็จะทำไปจนเสร็จนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผักกาดซ่อนชู้ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะนำผักกาดซ่อนชู้ของเรานะคะ ไปนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดเตากันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำผักกาดซ่อนชู้ของเราเข้าไปในหม้อเลยนะคะ ไปเรียงนะคะ ค่ะ ผักกาดซ่อนชู้หรือว่าซ่อนรักนะคะ ของเราได้ลงหม้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไว้สัก 20 ถึง 25 นาทีนะคะ ปิดเข้าไว้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดแล้วก็จัดเสิร์ฟนะคะ ผักกาดขาวซ่อนรักของเราได้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะ นึ่งไปจนเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะเอาเสิร์ฟนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยค่ะ เมนูคลีนๆนะคะ ลดความอ้วนได้นะคะ ไม่ได้มีแป้งค่ะ ค่ะ ได้เสร็จลงแล้วนะคะ ผักกาดขาวซ่อนรักของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ คลิปวิดีโอคลิปนี้ได้จบลงแล้วนะคะ ค่ะ ผักกาดขาวซ่อนรักนะคะ หรือว่าชูซ่อนรักค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นอาหารที่แบบ ไม่ต้องมีแป้งเยอะนะคะ เราก็สามารถทานได้ในช่วงที่เราอาจจะควบคุมน้ำหนักก็ได้นะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาชิมดูนะคะว่า ชูซ่อนรักของเราหรือว่าผักกาดขาวซ่อนรักของเราจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะ ชิมแล้วเราก็จะ จิบน้ำก่อนชิมอย่างเช่นเคยนะคะ ค่ะ ชื่นใจค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า ชูซ่อนรักหรือว่าผักกาดขาวซ่อนรักของเราเป็นยังไงนะคะ ข้างในก็จะเป็นไก่กับวุ้นเส้นที่เราปรุงแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมากินกับ น้ำจิ้มนะคะ ค่ะ ชิมไปด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ Very nice นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ Very nice ค่ะ ลองทำทานดูนะคะ มีความหอมของ สามเกลอนะคะ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมใช้ได้เลยค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะเป็นอาหารว่างนะคะ ทานเล่นๆนะคะ กินกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มแบบสุกี้ของเรานะคะ ไม่เผ็ดนะคะ น้ำจิ้มสุกี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ซอฟต์ๆนะคะ ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยว ระดับกลางๆนะคะ อร่อยค่ะ ใช้ได้นะคะ แล้วก็ตัวของ ชูซ่อนรักของเรานะคะ อร่อยค่ะ มีความนุ่ม แล้วก็กรอบของผักข้างนอกนะคะ ใช้ได้นะคะ อร่อยค่ะ เยี่ยมนะคะ very nice ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ เราไม่ใช่สีทาบ้านนะคะ ที่จะเจอทุกสถานการณ์ แล้วจะบอกว่าสีทนได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ ทำอะไรก็ได้นะคะ ที่เราคิดว่าทำแล้วเราสบายใจมีความสุขนะคะทำไปเลยนะคะ เพราะว่าชีวิตของคนเราอ่ะมันสั้นนะคะ แต่ถ้าเราจะมาทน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 เหมือนสีทาบ้านมันก็ไม่ใช่นะคะ ก็เหมือนอย่างที่บอกนะคะ เราไม่ได้เป็นสีทนได้ค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้ของ AJ Boon Family ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ AJ Boon Family หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็มีพลังนะคะ ที่จะทำคลิปที่มีความสนุกสนานหรือว่าดูแล้วเพลิดเพลินอาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ แต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ของ AJ Boon Family นะคะ ค่ะ Thank you for watching my video and keep like. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.